ตรงเดียวเลย จะร้อยเลยว่าแต่ว่าตรงขับรถไม่ได้มาดูกัน
โอ้
พูดละ รอนะ ตั้งพัดลมไว้นะ ไม่ทำเลยนี่ทำเท้าอย่างเดียวนี่ นี่ช่วยนี่
เรด กดไป แมน
สวัสดียาย อยู่คนเดียวเหรอ
คนเดียวกับแต่นวดนี่
อ๋อ
การนอนไม่กล้านอนกินเอเร็ว
แต่อันนี้เอาไว้ใช้กลางโนะ
นี่มันดีใจตรงนี้เนี่ยมันนอนเนี่ย บอกการนอนในห้องกับแม่ก็ได้มันไม่นอนมันไม่เป็นเพื่อนตัวมันเนี่ย บอกว่าแม่นอนนอนหนูก็นอนในห้องก็ได้ไม่เอานี่ ทำยาว พัดลมมีช่องโน่โจ้อยู่แล้วก็ที่นอนมานี่
รอ
เราไม่รู้อ่ะ
อะไรไม่เรียบ
ว่าก็ทำในนี้เลยนะ
ได้
เตะโลเตะโล
ใช่โล
โอ้
ใช่โลวัยรุ่นนี้ดิ
เออได้รอกันที อันเท่าไรอ่ะจะมันเชิญ
เบอร์ดำตรงนู้น
เปิดแล้วนะ
น้ำร้อนเปล็บ อย่าไปโต้ตอนโลเป็ดกันนะจะกินอะไรที่ปาดนะ นั่นตอนโลเป็ดนะ
ลูกกาวาแต่ต้นลูกเป็ดอักขีดานิบัต
แบบนี้จะได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเช้าวันจะได้รักกันจะได้ได้ไหม ตอนรักปลาลุงฟ้าโตอะไรก็ได้ดู แต่นั่นเลยปลาลุงฟ้ายก
น้องเก้ว่าแบบนั้นเนี่ย
นี่
มีอะไร
รีโมทกัน
โอ้ร้อยคาดมีรีโมทกัน <laughs> อย่าว่าพัดลมปิดเลย เออ เอาไว้นี้ว่าได้เรงว่าแล้ว
นี่ได้น้ำแข็งกันหน่อยใหญ่เออ
ฮะ
ได้น้ำแข็งอะไรกัน
อะไร
แต่ได้น้ำแข็งเย็นวันนี้ล่ะ
น้ำแข็งคือตั้ง5 บาท10 บาทเลย ทีเดียวแก่เลยก็
อะไร
เราอย่างนี้มันทำงานเพื่อนกัน
มันออกมาทิ้งแล้วเขาเรียกรับไปแล้ว
ผมมาตามมา6-7 ปีแต่ก็ต้องไปหาพวกคน
เออ